เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ Teneth ประสิทธิภาพสูงสุดทำงานรวดเร็วฉับไว ทำให้งานตัดไดคัตของท่านแม่นยำรวดเร็ว สติ๊กเกอร์ทำได้อย่างง่ายดาย ตัด flex เสื้อยืด เสื้อกีฬา มีประสิทธิภาพสูงสุด แม้จะเป็นมือสมัครเล่น หรือจะไม่เคยใช้เครื่องตัดสติ๊กเกอร์มาก่อน ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายดังมืออาชีพ ดีไซน์ทันสมัยตัดแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นตัดกระดาษ ตัดกล่อง ตัดฉลากสินค้า ฉลากอาหาร สติ๊กเกอร์ตกแต่งรถ ติดสำนักงาน ติดประตู ติดกระจก หรือประดับยนต์ ก็สามารถทำได้ดังมืออาชีพอย่างที่คุณคาดไม่ถึง เหมาะที่สุดสำหรับคนที่มีเครื่อง heat transfer อยู่แล้ว และจะต้องการสร้างสรรค์ชิ้นงานที่มีมากกว่า ด้วยน้ำหมึก sublimation ด้วยเครื่องตัด หกสิบสาม เซนเมตรสามสิบ ตัวนี้สามารถที่ทำให้คุณสร้างรายได้เสริมจากการตัดสติ๊กเกอร์ ฉลากสินค้า ตัด flex สกรีนเสื้อยืด เสื้อกีฬา เสื้อ